สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตรเด่นล่างแบบตัวเดียวซึ่งเป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับและในคลิปนี้พร้อมกับสูตร เด่นล่างระยะยาวนะครับ อ่าซึ่งกับผมจะมาคำนวณไว้ชมกันเป็นแนวทาง สำหรับท่านผู้ชมท่านที่ ติดตามกันนะครับผมก็จะเป็นแนวทาง งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลยนะครับ อ่าซึ่งอันนี้จะเป็นอ่าข้อมูลนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับอ่าได้เลขเก้านะครับเด่นล่างนะครับตัวเดียวนะครับสูตรนี้ ผลที่ออกคือเก้าเก้าครับ อ่าก็มีสมาชิกนะครับที่อ่านำไปวิ่งนะครับวิ่งล่างก็นี่ครับถูกอีกแล้วนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรเดินดีนะครับที่ยังไม่ พลาดนั่นเองครับอ่าสูตรนี้ครับผมเริ่มทำ อ่าสถิติย้อนหลังไว้ที่งวดนี้ครับงวดที่แปดศูนย์นะครับอ่าซึ่งจะได้ตัวเดียวนะครับ อ่าก็จะมีบางงวดที่ติดมาโคกล่างก็อย่างงวดนี้นะครับที่เลขมันเบิ้ลครับก็จะมีมานะครับอย่างงวดนี้ออกห้าห้านะครับ ได้ห้าออกห้าห้าแล้วก็งวดนี้นะครับ ได้เก้าออกเก้าเก้านะครับแล้วก็ถัดไปนะครับนี่ เนี่ยออกเก้าเก้าก็ยังติดมาอยู่นะครับเบิ้ลก็ยังไม่หลุดนะครับ อ่าส่วนอ่าสูตรเด่นล่างระยะยาวนะครับในคลิปนี้นะครับ อ่าสูตรนั้นนะครับ แบบสี่ตัวนะครับ สูตรนี้นะครับเข้าอีกแล้วนะครับ สูตรนี้แบบสี่ตัวนะครับเป็นสูตรเด่นล่างระยะยาวนะครับซึ่งก็จะติดมานะครับอ่าอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ งวดที่แล้วนะครับนี่ครับได้แปดเก้าศูนย์ห้านะครับ ถ้าเราเทียบกันหลายสูตรนะครับสำหรับงวดที่ ผ่านมานะครับก็ชนที่เลขเก้านะครับงวดที่แล้วนะครับซึ่งสูตรตัวเดียวอันนี้นะครับก็ชนกับสูตร ปักหลักสิบล่างนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะ ส่วนสูตรที่หลุดครับมีสูตรครับสูตรที่ได้สี่นะครับสูตรนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลง ไว้ชมกันนะครับสำหรับท่านที่ติดตามกันนะครับเอาละครับเรามาคำนวณนะครับย้อนหลังดูกันครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับลองเทียบดูกันครับ ข้อมูลจะตรงตามที่ผมย้อนหลังไว้จริงไหมนะครับ นี่งวดแรกเนี่ยจะได้แปดนะครับ วิธีคำนวณสูตรเด่นล่างตัวเดียวสูตรนี้ครับ ก็จะใช้ตำแหน่งหลักแสนนะครับบวกด้วยหลักหมื่นสองครั้งนะครับ หลักพันสองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่ครับอันนี้จะเป็นสูตรคำนวณเด่นล่างตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมลองคำนวณย้อนหลังดูกันครับได้แปดจริงไหมนะครับสองบวกด้วยแปดครับเท่ากับสิบ สิบบวกด้วยสี่ สิบสี่บวกด้วยสองเป็นสิบหกบวกด้วยสองที่สิบแปดได้แปดเห็นไหมครับ ผลที่ออกนะครับถัดจากเก้า สองออกแปดศูนย์ครับ งวดแรกครับสูตรมาที่หลักสิบนะครับ ต่อมาครับงวดที่สองครับ ผลคำนวณที่ทำได้คือเลขห้านะครับออกห้าห้านะครับ อ่าได้ห้าจริงไหมก็ลองเทียบดูกันครับกับสูตรคำนวณครับใช้หลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นสองครั้งอ่าหลักพันสองครั้งครับหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยสองคงที่ครับห้าบวกด้วยแปดครับบวกสิบสาม สิบสามบวกด้วยสองคงที่ได้เลยครับเป็นสิบห้านะครับอันนี้นี่คือ เลขเด่นนะครับตัวเดียวนะครับซึ่งมาได้ทุกหลักนะครับ ก็นี่ครับออกห้าห้านะครับ งวดที่สองเลขมีมาตัวเดียวก็เข้านะครับนี่เห็นไหมครับ ถูกเป็นสองงวดครับต่อมาครับ อ่ะงวดที่สามนะครับ ได้เลขเจ็ดครับออกเจ็ดสามนะครับ ก็ยังมีมาอยู่ที่หลักสิบครับ ออกเจ็ดสามนะครับได้เจ็ดจริงไหมก็ลองเทียบดูกันครับใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นสองครั้งหลักพันสองครั้งอ่าหลักหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยสองคงที่ครับสี่บวกด้วยสองเท่ากับหกหกบวกด้วยสี่เป็นสิบ สิบบวกด้วยห้าสิบห้าบวกด้วยสองคงที่เป็นสิบเจ็ดครับอ่าได้เจ็ดตัวเดียวนะครับออกเจ็ดสาม เจ็ดตัวนี้ครับเข้าที่หลักสิบนะครับเป็นสามงวดครับ ต่อมาครับงวดที่สี่นะครับ งวดที่สี่ได้เก้าครับมาเบิ้ลนะครับ ที่เลขนี่ครับเก้าเก้าครับ ได้เก้าจริงไหมอ่า ท่านผู้ชมลองคำนวณดูกันครับใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นสองครั้งหลักพันสองครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยสองคงที่ครับศูนย์บวกด้วยสี่เป็นสี่ สี่บวกด้วยสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกด้วยสองคงที่เท่ากับเก้าครับเห็นไหมครับ อ่า ออกเก้าเก้าครับถัดจากเจ็ดสามออกเก้าเก้านะครับ ได้มีมาแค่ตัวเดียวนะครับวันนั้น ถูกเป็นสี่งวดครับ ต่อมาครับงวดที่ห้านะครับได้เลขหนึ่งออกเจ็ดหนึ่งนะครับ อ่าได้หนึ่งจริงไหมท่านผู้ชมลองคำนวณดูกันครับใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นสองครั้งหลักพันสองครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยสองคงที่ครับ ศูนย์บวกด้วยหกเป็นหก หกบวกด้วยสี่เท่ากับสิบ สิบบวกด้วยเก้าเป็นสิบเก้าบวกด้วยสองคงที่นะครับ เอ่อเป็นยี่สิบเอ็ดฉะนั้นได้เลขหนึ่งนะครับออกเจ็ดหนึ่งครับ ผลที่ออกจากเก้าเก้าออกเจ็ดหนึ่งครับ นี่ครับ ซึ่งงวดที่ห้านะครับเข้าที่หลักหน่วยครับ นี่มาที่หลักหน่วยครับถูกเป็น ห้างวดครับ งวดต่อมานะครับ งวดที่หกนะครับ ได้เลขหกนะครับ มาที่หลักสิบนะครับออกหกห้างวดนั้นนะครับอ่ะ ท่านผู้ชมคำนวณดูกันครับใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นสองครั้งหลักพันสองครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยสองคงที่ครับเก้าบวกด้วยหกครับเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกด้วยแปดครับมียี่สิบสามบวกด้วยหนึ่งยี่สิบสี่บวกด้วยสองยี่สิบหกครับเห็นไหมครับได้เลขหก ตัวเดียวนะครับออกหกห้า นะครับออกหกห้า มาที่หลักสิบ ถูกเป็นหกงวดครับ สูตรนี้สูตรเด่นล่างนะครับมาที่ทุกหลักครับ ต่อมาครับอ่ะงวดที่เจ็ดครับงวดที่แล้วนะครับได้เลขเก้านะครับก็ยังมีมาอยู่เห็นไหมครับ อ่าได้นี่ครับ มาที่คู่นี้นะครับเก้าเก้านะครับ อ่าท่านผู้ชมลองอ่าคำนวณดูกันครับได้เก้าจริงไหมอ่าใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นสองครั้งหลักพันสองครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งแล้วก็บวกสองที่ครับแปดบวกด้วยแปดครับสิบหก สิบหกบวกด้วยหกนะครับ เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกด้วย ห้านะครับเป็นยี่สิบเจ็ดบวกด้วยสองที่เป็นยี่สิบเก้าอ่าฉะนั้นผลคำนวณได้คือเก้านะครับออกเก้าเก้าเห็นไหมครับ อ่า ก็ติดมาครบเลยนะครับเลขมีมาแค่ตัวเดียวครับ ทำมาครับอ่าเรามาตามสูตรนี้กันต่อครับเป็นสูตรเดินดีที่ยังไม่พลาดเลยนะครับ วันนี้สูตรจะเดินต่ออีกไหม นะครับ อ่า ติดมาครบเลยนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับ อ่าถ้าเราดูนะครับตามสถิติที่ผมย้อนหลังได้นะครับ มันจะมานะครับที่หลักสิบนะครับ นี่ครับส่วนมากนะครับจะมาที่หลักสิบ จะมีงวดนี้นะครับเข้าหลักหน่วยครับก็เนี่ยกลับมานะครับที่หลักสิบก็หลักหน่วยด้วยครับ อ่างวดนี้เรามาดูครับงวดนี้จะเป็นเลขตัวไหนนะครับเด่นล่างตัวเดียวนะครับจากสูตรเดินดีนะครับยังไม่พลาดนะครับ อ่าเรามาคำนวณดูกันครับ อ่าใช้หลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นสองครั้งหลักพันสองครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยสองที่ครับหนึ่งบวกด้วยหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกด้วยสี่เท่ากับสิบเอ็ดบวกด้วยเก้านะครับเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกด้วยสองที่อีกครั้งนะครับมียี่สิบสองอ่า เลขเด่นล่างพวกนี้นะครับตัวเดียวมาได้ทุกหลักครับ อ่าได้เลขสองครับ อ่าได้เลขสองนะครับ สูตรจะเดินต่ออีกไหมนะครับงวดนี้นะครับ เด่นล่างนะครับคือเลขตัวนี้นะครับ อ่าเป็นเพียงแนวทางนะครับ อ่า วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ อ่าถ้าเรายังมั่นใจในสูตรอันนี้แคปไว้เลยครับสูตรเด่นล่างตัวเดียววันนี้นะครับได้เลขสองนะครับก็เป็นสูตรเดินดีนะครับ ที่ อ่ะยังไม่พลาดเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าถ้าเราจับสูตรนี้นะครับวิ่งล่างตัวเดียวนี้นะครับ อ่า ไปรูดเนี่ยซึ่งจะได้ทั้งหมดอ่าสิบเก้าประตูนะครับตรงนะครับ อ่า จะได้สิบเก้าชุดตรงนั่นครับ ต่อมาครับอ่าผมก็ยังมีสูตรเด่นล่างระยะยาวนะครับมาฝากด้วยครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตร อ่าเดินดีระยะยาวนะครับอันนี้แบบสี่ตัวเลยนะครับ ก็สูตรนี้นะครับผมเริ่มทำสถิติไว้เริ่มที่งวดนี้สี่ สองครับ ก็ จะมีมาอย่าง น้อยหนึ่งตัวก็จะมีงวดนี้นะครับที่ติดมาครบล่างนะครับงวดที่ออกห้าศูนย์นะครับสูตรนี้ได้สาม สี่ ห้า ศูนย์ก็ออกห้าศูนย์มาครบล่างนะครับ ก็จะมีงวดที่เลขเบิ้ลนะครับก็ติดมาครบนะครับ นี่เลขมาตัวเดียวนะครับก็อย่างงวดนี้นะครับ ได้แปดเก้าศูนย์ห้านะครับออกเก้าเก้านะครับ งวดที่แล้วก็ได้แปดเก้าศูนย์ห้าออกเก้าเก้าตัวเดิมนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบนะครับ สูตรจะเดินต่ออีกไหมนะครับ วิธีคำนวณสูตรนี้ครับใช้หลักแสนบนหลักหน่วยครับบนหลักร้อยบนสองครั้งหลักหน่วยล่างบวกกันสามครั้งแล้วก็บวกด้วยหนึ่งของที่อีกครั้งนะครับอ่าซึ่งสำหรับงวดนี้นะครับผลคำนวณที่ได้นะครับอ่าได้ตัวแรกคือเลขศูนย์นะครับ นับเพิ่มไปหนึ่งครับเป็นหนึ่งศูนย์อ่าหนึ่งนับเพิ่มไปหนึ่งเป็นสอง สองนับเพิ่มไปห้าแต้มครับเป็นเจ็ด นะครับฉะนั้นงวดนี้นะครับเด่นล่างและยาวนะครับที่ได้คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด นะครับ ถ้าเรามาเทียบนะครับกับสูตรตัวเดียวนะครับอันนี้ สำหรับงวดที่แล้วนะครับถ้าเราย้อนไปเทียบดูหนึ่งงวดนะครับซึ่งมันชนกันนะครับ งวดที่แล้วที่ได้นะแปดเก้าศูนย์ห้าก็ชนกันที่เก้านะครับ เนี่ยงวดนี้นะครับมางวดนี้ก็ชนกันอีกแล้วนะครับสองสูตร เลขสองนะครับ นี่ครับ ซึ่งถ้าเกิดสองสูตรชนกันอย่างนี้นะครับมีความเป็นไปได้สูงนะครับอย่างงวดที่แล้วนะครับชนกันหลายสูตรนี่คือเลขเก้าตัวนี้นะครับชนกันเยอะนะครับ ผลสุดท้ายมันมานะครับตัวชนนะครับ งวดนี้จะมาอีกไหมนะครับก็ท่านผู้ชมลองพิจารณากันดูนะครับ อันนี้ผมเทียบไปดูเป็นแนวทางนะครับสองสูตรนะครับก็จะมีตัวเลขที่ชนกันอยู่นะครับ อ่าก็เลือกเอานะครับถ้าชอบแบบนี้ก็แคปไว้ครับงวดนี้ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ดอันนี้เด่นล่างนะครับมาตัวนะครับ อันนี้ตัวเดียวนะครับได้สอง ส่วนอ่าสูตรที่หลุดนะครับ ส่วนนั้นนะครับ ส่วนนี้ได้สี่นะครับแต่ถ้าปรับเนี่ยให้เป็นสองตัวก็จะเป็นสี่กับเก้านะครับ ถ้าปรับเป็นสองตัวก็จะเป็นสี่กับเก้านะครับแต่ว่า สูตรหลุดนะครับ ฟอเก้าเก้าครับ มาดูกันครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรเดินดีนะครับก็หลุดไปงวดเดียวเองครับงวดนี้ไม่แน่ครับอาจจะกลับมาเข้าอีกนะครับมาดูกันครับ หลุดไปงวดเดียวนะครับ วิธีคำนวณสูตรนี้ครับ หนึ่ง สาม สอง เก้า ศูนย์ สามนะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันครับ ใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งบวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองบวกกันหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายครั้งที่สองบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกสี่คงที่ครับหกบวกศูนย์เป็นหกบวกเก้าเท่าสิบห้า สิบห้าบวกหกครับเท่ากับยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกแปดแถมยี่สิบเก้าบวกสาม นะครับ สามสิบสองบวกด้วยหกนะครับสามแปด บวกด้วยสี่คงที่สี่สิบสองฉะนั้นงวดนี้ เด่นล่างนะครับที่หลุดไปงวดเดียวงวดนี้ได้เลขสองนะครับ ก็มีลุ้นนะครับงวดนี้ สูตรที่หลุดไปนะครับงวดเดียวก็ มีโอกาสนะที่อาจจะกลับมาเข้านะครับ งวดนี้ได้เลขสองนะครับ สูตรนี้หลุดไปงวดเดียวนะครับ ถ้าเราปรับให้เป็นสองตัวนะครับก็จะเป็นสองกับเจ็ดนะครับ งวดนี้ได้เลขสอง ก็จะมาชนกับสูตรอันนี้นะครับที่ได้ตัวเดียวนะครับที่ยังไม่หลุดสูตรนี้เห็นไหมครับได้ได้ผลลัพธ์ตรงกันนะครับ นี่ อ่าถ้าเกิดงวดนี้นะครับ เลขสองมาล่างนะครับ น่าจะมาคู่กันนะครับอย่างนี้ครับ เด่นล่างงวดนี้นะครับจากสูตรนะครับที่ได้นะครับคือเลขสอง นะครับ อ่าซึ่งผมจะจับคู่ไว้ให้ชมกันนะครับเป็นแนวทางนะครับ คู่ชุดเด่นล่างนะครับ ถ้าเกิดสองมานะครับ ก็จะมาคู่กันอย่างนี้นะครับ น่าจะมาที่หลักหน่วยครับ นะ หกสอง เจ็ดสองแล้วก็แปดสองครับ นี่จะเด่นอยู่แค่นี้นะครับ หกคู่นี้นะครับ ถ้าสูตรเดินต่อนะครับน่าจะมีมา ในนี้นะครับหกคู่นี้ที่คัดออกมาให้นะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับงวดนี้นะครับเลขสองชนกันเยอะนะครับนี่ครับ ก็มาชนกับสูตรที่หลุดไปงวดเดียวนะครับคืองวดนี้ได้เลขสองนะครับ แล้วก็สูตรนี้นะครับสองสูตรนี้ก็ได้ชนกันที่สองนะครับอันนี้ก็ได้ เนี่ยเลขสอง ตัวเดียวก็ได้สองนะครับนี่เห็นไหมครับ งวดนี้เลขสองเป็นเลขที่น่าสนใจนะครับ อ่าจะมาอีกไหมก็รอลุ้นนะครับ หรือว่าเราจะไปจับกับสูตร สิบล่างนะครับตัวเดียวนะครับที่ลงไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมถ้าถูกใจแคปไว้เลยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ